สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดเกี๊ยวซ่าเนาะ เกี๊ยวในนี้มีสองห่อ นี่ละเจ้าถุงมันเนาะ ป้าดาวแกะออกมาเจ้า ซื้อมาสองห่อ แกะใส่จานเรียบร้อย แล้วก็ทอดสันคอหมูตวยเจ้า วันนี้สองเมนูเนาะ แต่คงจะทำทีละอย่างเจ้า ทอดเกี๊ยวแล้วก็ทอดหมูเนาะ สันคอหมูเจ้า น้ำมันมะกอกเจ้า ใส่ไปเจ้า เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า จะเอาน้ำมันหยังใส่ก็ได้เจ้า ใส่นิดนึ่งเนาะ หรือว่าจะเอาเนยก็ได้ น้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันพืชก็ได้เจ้า เอาทากระทะเนาะ มันจะได้ลำแหมหน้อย เกี๊ยวมันก็มีหลายอย่างเนาะ แบบทอดก็มี แบบนึ่งก็มีเจ้า แต่ถ้าใผต้องก๋านหอมๆ ก็ซื้อแบบทอดมาเนาะ ทอดเกี๊ยวเสร็จก่อนเจ้า กำเดียวจะทอดหมูสามจั๊น บ่ใจ้หมูสามจั๊นเนาะ เป๋นสันคอหมูเจ้า พักนี้สันคอหมูจะถูก ก็เลยซื้อมาทอดบ่อยหน้อยนึ่ง ทอดออกเกรียมๆ หน้อยเจ้า ทอดเกี๊ยว อร่อย จะทำอย่างเดียวเนาะ คลิปมันก็น้อยไปเนาะ ทอดทีละครั้ง 4-5 นาที หรือว่าเอามาทอดรวมกั๋นมันก็ปอกั๋นนะเจ้า ตัดคลิปแค่ 8 นาทีสองอย่างเนาะ เอามารวมกั๋นดีกว่า กับข้าวก็เยอะตวย ทอดสันคอหมูเจ้า มีทั้งติดมัน มีทั้งเป๋นเนื้อมันเนาะ เอาป๋นกั๋นเจ้า แล้วแต่เลือกกิ๋นกั๋นเอง น้ำมันนี่ทอดสองครั้งเจ้า แล้วก็ทิ้งเลยเนาะ <coughs> ทอดสันคอหมูเจ้า มานะเจ้า คนตี้ชอบกิ๋นเนื้อ แฟนป้าดาวมักขนาดเนี่ย พักนี่ถูกหน่อย ก็เลยซื้อมาทอดเนาะ ช่วงไหนตี้บ่ทอดนั่นคือหมูแปงเจ้า ช่วงไหนถ้าทอดบ่อยๆ อันนั้นหมูถูกเจ้า <laughs> กึ๊ดเอาง่ายๆ เนาะ เออ พักนี้ป้าดาวบ่หันทอดจิ๊นเป๋นเดือนละ เออ สงสัยจิ๊นแปงนั่นนะ เออ ถูกต้องเจ้า ถูกต้องเจ้า บ่มีทุนเนาะ ทำยูทูบนี่ใผว่าได้เงิน บ่ใจ้ได้นะเจ้า ลงทุนหยังลงไปเยอะก็บ่ไหวเนาะ มีหยังก็กิ๋นนั่นเจ้า มีคลิปหยังก็ถ่ายไปเลย ขอมันเป๋นคลิปใหม่เจ้า ทอดหมู ทอดหมูเจ้า ลงคลิปนี่จะลงเวลาไหนก็ได้เจ้า บ่ต้องต๋ามเวลาก็ได้อะ เอาเวลาว่างว่าเนาะ มากะเก๋ณฑ์เวลาหื้อมันตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ เอา เคยลงคลิป 10 โมง 10 โมงเจ๊า อีกวันจะลง 10 โมงเจ๊า เผื่อเฮาไปธุระทางอื่นแล้วเจ้า มีเวลาว่างช่วงไหนป้าดาวจะลงช่วงนั้นนะเจ้า เอาต๋ามนี่เนาะ จะกะเก๋ณฑ์เวลาบ่ได้เจ้า อยู่เมืองนอกเวลากับเมืองญี่ปุ่นกับเมืองไทยนี่มันต่างกั๋น จะลงไว้ลงไว้ก็ได้ แล้วแต่ปี้น้องจะไปเลือกชมกั๋นเจ้า มีเวลาช่วงไหนก็ลง ลงคลิปอะ ยิ่งป้าดาวอายุเยอะนี่เจ้า บางครั้งเจ็บหัวปวดหัว เจ็บเนื้อเจ็บตั๋ว ป้าดาวก็จะลงไว้ ลงไว้ บ่ต๋ามเวลาเจ้า บ่ตรง ทอดสันคอหมู มาเจ้า จะเอาแฮมกา จะเอาหดจะใด เนี่ย ทอดไปทอดมาก็เหลือน้อยเดียวนี่ หมูนี่ก็ประมาณ 6 ขีดนะคะ ตี้ป้าดาวเอามาทอดนี่เนาะ บ่ตรงเวลาเจ้า คลิปป้าดาว อยากลงเวลาไหนก็ลงกั๋นเต๊อะ มาตรงเวลาเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ ก๋านอื่นตี้เฮาจะไป เฮาได้ไปทำบ่เจ้า ทอดเกี๊ยวซ่า ทอดสันคอหมู พร้อมกับน้ำจิ้ม มีมะเขือเทศ มีบะแตง แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ อร่อยตวย ผักกับยังมีอยู่เจ้า แต่เอามาไว้นี่เนาะ มันเต๋ม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จ๋ำได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ